ทุกคน ทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นนี่จ้า เต็มไปหมดเลย เป็นสัตว์ใส่ถ่านทั้งหมดเลย และตัวนี้เป็นตัวอะไรรู้หรือเปล่า เป็นไดโนเสาร์คอยาว เดินได้ แล้วเราจะมาเปิดกล่องตัวนี้กันดีกว่า เป็นเจ้าช้าง ช้างสีเทา โอ้ งาของมันสวยมากเลย นี่ เราใส่ถ่านมาแล้วนะน้องๆ โอ้โห เสียงช้างเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย Elephant ช้าง ว้าว โอ้ ตรงนั้นมีฉลามด้วย ฉลามขาว เป็นฉลามหุ่นยนต์ ไหนมาดูกันสิ โอ้ ทำไมมันไม่หมุนแล้วอะ น่าจะถ่านอ่อนนะน้องๆ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันก่อนดีกว่า อุ้ย ตรงนั้นมีจระเข้อยู่ด้วย โอ้ย หน้าตามันดุร้ายมากเลย และตรงนั้นมีม้าลายนอนอยู่ ม้าลายนั่นเอง โอ้ ตัวนี้เป็นช้างสีส้ม เมื่อกี้เป็นช้างสีเทา โอ้ เสียงเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้มาจากแอฟริกา เป็นช้างแอฟริกานี่ บายบาย